งามอยู่เลย
ต้องสวย กับทักทายสวัสดีแล้วก็สวัสดีทุกท่านที่ตามนะครับส้มวันนี้ก็ยำเทงทุกคน ชิโร่ปานพัด <laughs> ฮิโร่มากางจองอยู่นี่
สบายดีโย่ฝนตกเลย
โอ้ยตกแบบนี้วิยาดอก
ยานฝนได้
ยาพอดีไปนอนแต่หายโห
เลี้ยงโง่
ชีนอนเนาะนอนพักเลย
เนาะ เฮ็ดเชื่อก็บ่ได้ที่เชื่อ จะท่า จัก
ไปว่าย่อนักขึ้นพึ่งมีที่
เนาะลองดังไหม จะท่าจะเชื่อติ
หายที่หน้า
โอ้ยเมื่อเพื่อ
เออได้ได้นะตื่นได้นะมากินได้ได้
ไปหาเฮ็ดพากะเฮ
เลี้ยงนั้นน่ะมีเห็นเลย
กินยังก็คือกินคำเล่ามัน ท่านได้เชื่อเรื่องกินซื้อมาผู้เจ้ามีผู้เจ้าบัดกินนี่คือเล่า
ก็ถูกกับตอนเขารู้นั้นใหม่ว่าอีเม่น่ะคัดแข้งคัดแข้งแล้วก็เขาไปรับมันก็เป็นอยู่หั่น
ตอนไปหาบ่อย
พอมีรู้จักแต่ว่าเป็น
บ่มันเฮ็ดเป็นนั่นน่ะแก้ทื่อเลยดีได้
บ่คันเขาโบกคนจะเล่คุณน่ะลืมปิดนั่น
เนาะแต่ตื้อดีได้ผ่านได้มันไม่เอาตายได้
ตอนนี้ซอยชีนเพื่อกันแล้วแล้วทุกคน ว่าสิมาปั่นพูดวันนี้นะ
มา ต้องห้ามได้
แต่ว่าถ้าฝนตกห้ามได้ ถ้าเอาไว้ได้ได้เยอะข้าวละ
นี่แหละต้องห้าม
พักดูนี่ดิชิ้นนะนี่อยู่นี่เลย
มันกดมอดมันมีมอดได้ของไอ้ของไง
ที่เลย
แบบกดมอดมันมีมอด
มาแล้วบ่ได้มาทอดได้
มันแรงบ่ได้ยังมันยังเฮือ
จะยามว่านี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้หรอบ่
เอาเอานะ
แม่นิ้วเด้อนี่นะ
จ้าย่างย่างอันก้อย
จีนหน่อย
แต่หนึ่งบ่หัวมันนะ
เจ็บฮะ
หมดแล้วบ่น้ำ
รู้นะอย่าด่านะโอ้ยเลิกเพื่อนนะกะ
โอ้ย
เดี๋ยวนิ้วเด้อ คอยนะอัน
อันนั้นหลายๆเถอะ
อันนี้เอาน้ำคน
เอาแม่ใจ
เออตัวนี้
มันใหญ่อยู่
คุณเอาแน่นอน
อ่ะตอนนี้กาถือว่าซีนกาเอาแล้วแล้วทุกคน เอาพูดหนึ่ง จะได้มาหาให้จูกินกับนี้นะให้กินอยู่เฮิร์นพุ่นแหละ นี่เติมเครื่องท้องมันทุกคน เป็นไส้ ปลาตัว
ใช่เป็น
ก็สิเฮ็ดลาบไส้มันนะก็ลาบเอาแล้วก็ ซอยกินกับมันแก้วได้ จะสอนพระเป็นไมโครมันนี่
บ่ได้ เป็นคนกินซื่อ
อันนี้ต้มเครื่องท้องมันปลาตัวสุกแล้วทุกคน เดี๋ยวจะได้ปรุงออกมาซอยจับแจ่ว อืมเครื่องท้อง
ได้ถึงทอง
หมด
ปิ้งเอาบ่บ่มึงบ่ ปิ้งนี้บ่ละ
ตกหลาย
ปิ้งบ่ ปิ้งตอน
เก่าจะลาบนะทุกคนเลยตอนนี้ที่ได้มาซอยก็
อุ้ยถ้าคนออกนี่บ่ เด้อแต่มึงเด้อ ฮันโน่อันนี้บ่
อืม น้อง ตัวนี้ซอยชายโดยเฉพาะทุกคนเลย เพราะว่าข้าวอิ่มยังเฮ็ดชมนะพักเฮ็ดชมต่ออีกทุกคนเลย เพราะว่าเสซีนมากะเลอะแล้วล่ะว่าสิเฮ็ดส้มนะ วันนี้ว่าสิกินเครื่องของมาก่อน เพราะว่าเครื่องของมันก็หลายเด้รอบนี้นะ พระเจ้ามีเอา ใส่แก่มัน อ๋อตัวปกหลายเลย อืม ตอนนี้ใส่หมูก็ซอยแล้วแล้วทุกคน
อ่ะกี้กี้กี้ไหนของเขา
แจ่วก็ตำแล้วล่ะมามาทุกคน กินข้าวเช้า เอาไปกินข้าวนะ
มากินข้าวเด้อ
ขยินวะ
ไม่กินเลย เย็นเลย
ต่าง
มา
ไอ้ต่างดีก็ได้
บ่งมันก็เชิญ
ทางเขาเออ อืม อืม เครื่องใน หมูไก่ ทุกเวลามึงอ่ะ
อัดคลิปบ่
อืม
มันใช่หมูแล้ว
สวยนี่สบายก็ เชื่อมีด
ตอนนี้ฉันฉันได้มาพักชีนก่อนทุกคน ว่าสิเฮ็ดส้มนะตัวนี้ เดี๋ยวพักเขาจะสอนเพิ่นห่อ กินสดๆเลย ตำเห็ดชม
หมูกระเท
เห็ดชมหมูกิน
ไม่ได้กินหมูป้าก็กินหมูบ้านล่ะ หมูป้าเดี๋ยวยังกิน
สูงมากบกรอนจะหน่อยหมูป่าตั้งได้จากเตา
กะเอาเนี่ยเนี่ย จักมันสิจางก็มันสิเข้มแล้ว แต่มาคิดกับเขาแต่มาคิดเลย แต่บักเทมกลับมา เกลือเป็นโน่เฮาเดียว
มันยังแซ่บ อะจะสอนเพิ่นเอาขึ้นมาละ ได้บ่ ที่ห่อ
อ๋อ เป็นห้องใหญ่เด้
เฮ็ดห่อง่ายเฮ็ดสองห่อก็พอ
เบอร์ซี่ กินแต่ให้
มาหอมละ ตอนนี้มาเสื้อเข้าเนี่ยทุกคนเลยเห็ดส้มต้องเชื่อเข้าเลยยังแซ่บ พอแล้ว
ส้มเข้าเชื่อส้มเนี่ยมันยังเป็นไว้
นี่ก็ได้กินแล้ว
เดี๋ยวปีนกินกินมันเลยก็ได้ อืม
โอ้สี่ปีแล้วเนาะ
ห่อบัดเด้
อาตีนนะ ตอนนี้ก็ตำ ตำโถแล้วทุกคน เทมาใส่จานแล้วก็จะได้ผ้าในห่อวันนี้นะ
มันเนาะ นี่ สี่ห่อก็พอดีแหละ มันจะห่อใหญ่
มันหาเฮ้ย
ห้ามบ่
เบิกนี่ล่ะ
แบ่งใช่เพิ่ม
เฮ็ดห่อใหญ่เลย
ปีนกิน
เฮ็ดสี่ห่อพอดี
ปีมันยังมีสีเวลาเนาะ
อืม สองห่อพอเลยจบเกะ อื้อหือ เดี๋ยวมันนี่มันสิ
ชิมได้ค่ะ เตาะเพื่อแข่งกันเลย
เดี๋ยว ตามผู้จักเลย
เจ้าก็จับมานะ
ทำเลยละ
มันนั้น เพลอห่อกับบีปิ่นบัด
อืมกีฬาแล้ว
แค่
ตกมาแข่งเลย
เราได้ห่อไปต่อเลย งามอยู่เลย
ต้องสวยเลย
แก้วก็งามก็ได้ ห้าสิบงาม
อืมเรียบร้อยทุกคน
ห่อใหญ่เนี่ยมันจะห่องาม
เฮ็ดห่อใหญ่นี่ยัง บัดปีงมันยัง ได้ไว
กินอิ่มไว มันมีสมัดเนาะ เพชรเริ่มอยากสมัด
โตะบาตะแข็งอะไรทุกคนเลย
ตอกแข็งเวอร์เลย
โตะแข็งโพดมันก็เลยขี้ลายนะ
เจ้าห้องกีฬาแต่เกิดล่ะ ของเฮามันเกิดล่ะ
อย่ามันกี่ดู
อัน อันแข็ง
ครับตออ่อนนี่มันชงามเลยออกเลย นี่เรียบร้อย
หมูป่าห่อสิบพัน
ตอนนี้ก็ถือว่าเฮ็ดส้มพี่เลือกกันแล้วแล้วทุกคนเลยข้าวก็ถือว่ากินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยได้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ที่ได้ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอขอบคุณใจพี่ทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมเดี๋ยวคลิปหน้าโลหน้าพอได้ไหม
ได้สี่ห่อทุกคนเลยนี่ส้มหมูป่าจ้า